สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา reaction teaser ของ BABYMONSTER นะครับ ชื่อเพลงว่า SHEESH SHEESH Baby I'm Monster นะครับ เพิ่งปล่อยเมื่อกี้เลยนะครับ เรามาชมกันเลย ตื่นเต้นมาก teaser นะทุกคน เสียงอายอน Oh my god ไม่ใช่ teaser นะทุกคน ก็คือเป็นแบบว่า Baby I'm a Monster Oh my god อีกรอบอีกรอบ น้องอายอนนั่นแหละเขาจะปล่อยมาทีละคนใช่ไหมเป็นยังไง เลิศอะ เลิศ เลิศมาก ดีมาก แล้ว teaser จะพรุ่งนี้ใช่ไหมหรือยังไง spoil แบบสุดยอดมากเลยนะ YG รอบนี้ทุกคนอย่าลืมนะครับ วันที่20วันที่ 31 นะครับ 4 ทุ่ม ทุกคนรอดูมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของ BABYMONSTER นะครับ น้องใหม่ ผมก็เพิ่งห่างหายจากการ reaction ไปเป็นปี 2 ปีเลยนะครับ วันนี้กลับมาแล้วนะครับ จะมา reaction พร้อมกันทั่วประเทศ มารอชมมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของ BABYMONSTER กันนะครับ ชื่อเพลงว่า SHEESH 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 นะทุกคน โอเค บ๊ายบาย ไว้เจอกัน reaction นะคะ บาย